ใส่อะไรคะแม่
ใส่เป็นสับปะรดเลยค่ะ
สับปะรดอ่ะจะเป็นผู้ช่วย
มันก็เลยชื่อว่าในดงสับปะรดค่ะ เพราะว่าซอสของเราเนี่ยจะมีแค่สับปะรดเลยจริงๆค่ะนี่ค่ะวัตถุดิบน้อยไหมคะคุณเหมยเอาไปทำได้นะคะ
ค่ะ ว้าว น้อยมาก
ถึงจะจดสิทธิบัตรก็สามารถทำได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสับปะรดไร่ม่วงของเรา
หวานอมเปรี้ยว
ได้ค่ะ
อร่อยมาก ค่ะทุกคนแล้ววันนี้เราก็มาถึงคลิปที่สามแล้วนะคะของร้านโรงคั่วกาแฟนุบมาค่ะทุกคนอ่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่วันนี้จะมาทำเมนูอะไรอีกคะ
อันนี้ก็เป็นปลากระพงในดงสับปะรด
ปลากระพงในดงสับปะรดเอ่อวัตถุดิบทำไมมันมีน้อยจังแม่
น้องเหมยสงสัยไหมคะว่าทำไม
แค่นี้เหรอคะ เออ
ค่ะเมนูนี้ของเรานะคะจะ
ทำไมมันง่ายจัง
เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะ
มีวัตถุดิบที่น้อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
จะมีหอมแดงค่ะกระเทียม
ค่ะ
แล้วก็พริกค่ะ เราจะมาปั่นหรือโขลกก็ได้ค่ะก็จะได้ออกมา
เราก็จะได้ตัวนี้
เป็นแบบนี้
เป็นตัวนี้
แล้วเรา
ไม่ใช่สาม
ใช่ค่ะ
ก็
เกลอเนาะนี่แล้วก็เอาลงไปผัด
เมนูนี้นะคะรสชาติของมันเนี่ยจะ neutral มากๆค่ะ จะธรรมชาติมากๆ
ค่ะ
ก็คือเราจะได้รสที่เปรี้ยวและหวานเนี่ยจากสับปะรดไร่ม่วงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสับปะรดชื่อดังของจังหวัดเลยเลยค่ะ ความเปรี้ยวหวานเนี่ยเราจะมาจากสับปะรดเลย
แบบนี้เลย
เราจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะเพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาแท้สักหน่อยนึงค่ะ
อ
ค่ะ ตอนนี้แม่
ืม
เอาเดี๋ยวแม่ขอ
ก็ผัดแล้วนะคะ
ใส่อะไรคะแม่
ใส่เป็นสับปะรดเลยค่ะ
สับปะรดอ่ะจะเป็นผู้ช่วย
มันก็เลยชื่อว่าในดงสับปะรดค่ะ เพราะว่าซอสของเราเนี่ยจะมีแค่สับปะรดเลยจริงๆค่ะ
ค่ะที่มา ว้าวนี่ใส่ไปหมดเลยนะคะสับปะรด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือปั่นแล้วเรียบร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมนูนี้อาจจะฉุนหน่อยนะคะ
สุดๆรู้เลยว่าต้องแซ่บแน่นอน
อ่า
ดูจากทีมงานอ่ะใส่น้ำน้ำน้ำปลานะคะเติมน้ำปลาลงไป
น้ำปลาค่ะน้ำปลา ใช่
สามช้อนค่ะ
เพิ่มความนัวค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้ซอสปลากระพงในดงสับปะรดแล้วค่ะ
นี่
นี่ค่ะ วัตถุดิบน้อยไหมคะคุณเหมยเอาไปทำได้นะคะ
น้อยมาก
ถึงจะจดสิทธิบัตรก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่ฟ้องค่ะ ไม่ฟ้อง
ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เอาปลากระพงไปทอดแล้วนะคะคุณแม่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะสุกตอนไหนอะคะ
มันก็จะออกสีเหลืองนวลๆหน่อย
อ๋อต้องทอดให้ออกเหลืองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องปลาก็จะลอยขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแล้วค่ะ
โอเค เริ่มแล้วเริ่มจะลอยแล้ว
เริ่มจะหิวค่ะ <laughs> ไม่ใช่เริ่มจะลอย เริ่มจะหิวค่ะ เราจะสังเกตว่าถ้าปลาลอยขึ้นมาค่ะ เราอาจจะพลิกหรือไม่พลิกก็ได้
นี่นี่
ถ้าสมมติว่าน้ำมันน้อยกว่านี้ค่ะ เราอาจจะต้องพลิกหน่อย แต่ว่าตอนนี้คือน้ำมันเราเนี่ยสามารถทอดโดยไม่ต้องพลิกก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือต้องใส่น้ำมันให้ท่วมเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคปลากระพงที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะสีก็จะเหลืองนวลประมาณนี้เลยค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่มีความกรอบนิดๆนะคะ แป้งแบบไม่หนาจนเกินไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะจัดเรียงนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนเมนูปลากระพงในดงสับปะรดนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการชิมค่ะทุกคนเดี๋ยวเหมยจะมาชิมนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะ ราดกับน้ำซอส ของทางร้านอุ้ย
ชอบแซ่บชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะตามใจชอบเลย
นี่ อยากกินซอสนะคะอยากชิมดูเนาะว่าจะแซ่บขนาดไหนทุกคน
ได้เลยค่ะ
นี่จ้า
เป็นอาหารดีมีสุขภาพค่ะ
อืม
เข้ากับโครงการกินดีมีสุขค่ะ เพราะว่าถ้าเราเป็นคนชอบแซบเราก็จะอืมฟินมีสุข อ่า กินดีก็คือปลาก็มีประโยชน์ค่ะ
อร่อยมากทุกคน
สับปะรดก็เน้นๆค่ะ
ชิมอีกรอบ
เป็นไฟเบอร์ค่ะ พูดถึงก็ปวดท้องเลย
จะบอกว่าเนื้อปลาก็คือกรอบนอกนุ่มในนะคะพอกินคู่กับซอสปุ๊บมันได้รสแบบเปรี้ยวอมหวานนะคะแล้วก็เผ็ดเผ็ดจริงนะทุกคนเผ็ดแบบแซ่บเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่ทราบก็คือวัตถุดิบที่เราทำเนี่ยมีน้อยมาก
อืม
ก็คือรสชาติก็คือเป็นของสับปะรดเลยโดยแท้ เป็นยังไงบ้างคะสับปะรดไร่ม่วงของเรา
อร่อย หวานอมเปรี้ยว
ได้ค่ะ
อร่อยมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องฟิลมากๆเลยนะคะที่ทำอาหารอร่อยๆให้ชิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะในโครงการอาหารถิ่นกินดีมีสุขไว้เจอกันทริปหน้านะคะทุกคนว่าจะพาไปที่ไหนสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากนูคอฟฟี่ด้วยนะคะ